นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มิจฉาอาชีวังปะหายะ สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ พึงละเว้นการประกอบอาชีพที่ผิดเสีย บุคคลย่อมสำเร็จได้ด้วยการเลี้ยงชีพและประกอบอาชีพโดยสุจริต พระพุทธดำรัส พระบรมราโชวาทของพระบรมศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากสัมมาอาชีพ ที่ข้าพเจ้าทำนั้น ข้าพเจ้า ในฐานะเจ้าของแบรนด์ช่องทางจัดจำหน่ายอิสระ TST Wellness Group และ ได้ร่วมธุรกิจเครือข่ายกับพระจันทร์ยิ้มแบรนด์ ซึ่งทาง TST Wellness Group หรือตัวผมตัวข้าพเจ้านั้น มีปณิธาน มี passion มีเจตนารมณ์อันแน่ชัด ในสองส่วนหลักๆสองส่วนหลักๆส่วนที่หนึ่งคือ ส่วนตัวของข้าพเจ้า ต้องการสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ ในขณะอาชีพที่ข้าพเจ้าทำนั้น ก็มีสินค้าที่ดูแลสุขภาพตัวของข้าพเจ้าเองไปพร้อมๆกัน และส่วนที่สองคือนอกจากเพื่อตัวข้าพเจ้าเองแล้ว ส่วนที่สองอาชีพที่ข้าพเจ้าทำนั้น สามารถช่วยเหลือคนให้มีสุขภาพดี มีการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมาเนิ่นนาน ที่เป็นความทุกข์กายของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เช่น ไต ไตวาย ไตวายเรื้อรัง ไตวายระยะสุดท้าย ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ภาวะเบาหวาน โรคกลุ่มหัวใจและหลอดเลือด คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ไขมันในเลือดสูง หรือรวมไปถึง เอ็น เนื้อเยื่อ ข้อกระดูก ข้อเข่า ข้อเท้า ผม ผิว เล็บ ต่างๆ เพื่อทำให้ผู้คนได้มีชีวิตที่ดีมีคุณภาพมากขึ้น อีกทั้งอาชีพนี้ยังช่วยเป็นสะพาน เพื่อให้โอกาสคนได้สร้างอาชีพ ให้โอกาสคนได้มีงานทำ มีรายได้ แก้วิกฤตเศรษฐกิจในตัวเอง สู้กับค่าครองชีพที่สูงในปัจจุบัน และยังทำให้ส่งต่อโอกาสทางสุขภาพให้กับคนได้ ด้วยสัมมาอาชีพที่ข้าพเจ้าได้ทำเหตุไว้ดีแล้ว ขอจงเป็นพละปัจจัยต่อการเกื้อหนุนความสำเร็จและการตั้งตัวของข้าพเจ้า เพื่อเป็นที่พึ่งและเสาหลักของครอบครัว โดยเฉพาะคุณแม่ต่อไป ด้วยเหตุแห่งกรรมดีนี้ จงเป็นพละปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง มีธาตุขันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียร ถ้าเห็นว่า อาชีพที่ผมทำนั้น ที่ข้าพเจ้าทำนั้น TST Wellness ได้ร่วมสร้างธุรกิจเครือข่ายกับพระจันทร์ยิ้มแบน ซึ่งสามารถทำให้ตัวข้าพเจ้ามีทั้งอาชีพ มีงาน มีรายได้ และมีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันจากอาชีพที่ทำ พร้อมทั้งช่วยเหลือคนให้โอกาสคนทั้งสุขภาพ ทั้งแก้ปัญหาคน แล้วก็ให้โอกาสคนทางอาชีพไปพร้อมๆกันในคราวเดียว นี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจแห่งการให้การแบ่งปัน ถ้าเห็นว่าเรื่องราวของข้าพเจ้านั้นมีประโยชน์ มีสาระ และเป็นไปเพื่อประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น มาเถิด มาเป็นลูกค้ากัน มาอุดหนุนซึ่งกันและกัน มาเป็นสมาชิกกัน มาเป็นทีมผู้สร้างโอกาสทั้งอาชีพรายได้สุขภาพดีไปพร้อมกัน มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมธุรกิจ TST Wellness Group เดียวกัน ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านเราจะเข้ามาเป็นครอบครัวแห่งความดีงามนี้ด้วยกัน เพื่อความสำเร็จ เพื่อมีโอกาสตอบแทนคนที่เรารักและรักเราอยู่เพื่อประโยชน์ ดังคำสอนที่พระบรมศาสดาทรงตรัสสอนไว้ว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ขอพวกเธอทั้งหลาย จงทำประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าลืมว่าการสร้างโอกาสทางอาชีพ สร้างงานและรายได้ และก็โอกาสของสุขภาพดีจากอาชีพที่ทำแล้ว จงใช้สุขภาพดีนี้เป็นสะพานในการเกื้อกูลในการออกสู่การบำเพ็ญเพียรต่อไป และขอจงเป็นพละปัจจัยด้วยเหตุแห่งกรรมดีที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง มีธาตุขันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียร เพื่อการชำระจิตที่ในตนให้บริสุทธิ์ เพื่อสร้างบารมีธรรม เพื่ออริยทรัพย์ เพื่อมรรค เพื่อผล และสุดท้ายเพื่อสร้างทางแห่งนิพพาน ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสุขภาพดี มีความสุขและทำดี ผมในนามเจ้าของแบรนด์ TST Wellness Group และกลุ่มธุรกิจ TST Wellness Group ร่วมกับธุรกิจเครือข่ายพระจันทร์ยิ้มแบรนด์ ขอกล่าวคำว่า Happy New Year 2023 สุขสันต์วันปีใหม่ ปีมกราคม 2566 กล่าวโดย โชค วันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2566 2023 ปีกระต่าย ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพดีและทำดี สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ